ได้บ่
มืด ขับรถในน้ำนะเนี่ย <laughs> น้ำท่วม ตรงนี้เขาเรียกว่าทุ่งเดิด อยู่ในเขตตำบลแสนสุขอำเภอวารินชำราบ ที่เห็นเห็นเป็นริมน้ำนะคะ แล้วฝนตกวันนี้ฝนตกหนัก ฟ้ามืดมาก มืดคลึ้ม สุดๆ อืม นะคะน้ำทั้งนั้นเลยค่ะ ที่สะท้อนตามถนนมาแล้วที่เขาขับมาก็คือ เป็นน้ำ โอ้อืมต้องใช้ความระมัดระวังดูฟ้าเขาสิ มาแล้ว พายุลูกโต ให้กับความชุ่มชื่น อือหือ